มันยังไม่ใช่หัว
ค่ะ
แถวๆที่ลงมาตรงเนี้ยก็เป็นลักษณะของก็เรียก higher low นะเราเรียกว่าตูดนะก็ซื้อได้ทำนองเนี้ย
ค่ะ อืมอืม
ต่อไปเราเล่นหุ้นเราก็ไม่ต้องไป ถามใครนะครับ
ดีจังเนาะ
อาจารย์ก็คือตัวเราเองนะฮะ
อืมอืมอืม
ตัวเราเองเนี่ยแหละก็คือ
ค่ะ
ถ้าเราไม่มีความรู้เนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปซื้อหุ้นแล้วเราก็จะไม่กล้าถือ
ค่ะค่ะ
จากความหมายของ ที่ ทำไมนักวิเคราะห์ถึงบอกว่าเอ๊ะหุ้น
ค่ะ
ไอ้ปิโตรเคมีมันจะมา
ค่ะเออ
ในขณะที่เพราะคำพูดคำเดียวของ ผู้ว่าธนาคารกลาง ECB
ค่ะ
ที่บอกว่าดอกเบี้ยลดไม่ได้อีกแล้ว
อืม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 
ความหมายอันเนี้ยมันไม่ถือว่าเศรษฐกิจมันจะต้องโตขึ้นแล้วเพราะหลังจากนี้เขาจะไม่มีมาตรการอะไรอีกแล้ว
ค่ะ
นะครับคือถ้าไม่ก็เจ๊งไปเลยนะครับไม่มีอะไรมากกว่านี้อีกแล้วนะครับ
อืม อืมอืม อืม
เพราะฉะนั้นก็แสดงว่าเศรษฐกิจยุโรปก็น่าจะมีเส้นทางที่จะฟื้นต่อขึ้นนะฮะ
ค่ะ
กลุ่มปิโตรเคมีเนี่ยมันก็จะมานะครับกลุ่มเดินเรือที่เป็น
ค่ะ
commodity นะมันก็จะเริ่มมาทำนองนี้
อืม PSL ใช่ไหมฮะเออ
ใช่มันก็จะเป็นหุ้นที่เล่นค่อนข้างที่จะยาก
โอ
หุ้นอะไรเนี่ยเวลาแนะนำไปขอแนะนำนิดนึงว่าอย่าไปไล่ซื้อตอนเช้าเด็ดขาดเลยช่วงเช้าที่ตลาดเปิดนะครับ
้ เออ
ไม่ใช่เวลาที่เข้าไปซื้อหุ้นทั้งนั้นื
อ ม
บางทีเราไปงานสัมมนานะครับ เราก็นักวิเคราะห์ก็จะแนะนำหุ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็พอเช้ามาเราก็
เช้ามาเปิดตุ่ม
เราค้างมาแล้วก็เปิดเราก็ซื้อตอนเช้าเลยให้เรากลับไปสำรวจดูนะครับการซื้อหุ้นที่ตอนเช้าที่เปิดแล้วเปิดบุกนะครับเราก็ต้องไปดูว่ามันเบรกอะไรหรือเปล่า
ค่ะ อ่านั่นแหละ
นะครับอย่าง PSL เมื่อเช้าเนี่ยขึ้นไปอุ้ยขึ้นไปเลยเท่าไหร่นะครับ6.40 บาทเลยนะเราถามว่ามันเบรกอะไรป่ะมันทำนิวไฮอยู่มันเปิดก็กลายเป็นเปิดโดดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ เออค่ะ
ถ้าเปิดโดดไม่ใช่ท่าตามซื้อนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราผมจะแนะนำ PSL กับ JAS ในวันงานใช่ไหม
ใช่ใช่พี่
เพราะว่าหุ้นคุณม่อนให้มา2ตัวคือตัวที่เพิ่งเริ่มขึ้น
ค่ะ
เราก็ดูในกลุ่มของไอ้ commodity ที่เพิ่งเริ่มขึ้นนะฮะ
ค่ะ
PSL มันจะขึ้นมาจาก5บาทแล้วเริ่มขึ้นมาแล้วต้องถือว่าอยู่ในช่วงที่เริ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
ถ้ามันเริ่ม start up ขึ้นไปเนี่ย start up ขึ้นไปเนี่ย
อื ม
โดยปัจจัยเรื่องของ fund flow
ค่ะ
ที่จะไหลออกจากยุโรปมา ในประเทศทางฝั่งเรา emerging market เนี่ยเพราะฉะนั้นหุ้นที่มันจะเริ่มขึ้นเนี่ยก็จะเป็นหุ้นของน้ำมัน
ค่ะ ค่ะ
ปิโตรเคมีนะครับปิโตรเคมีแล้วก็จะเป็นพวกกลุ่มเดินเรือนะฮะ
ค่ะ
commodity ก็จะเริ่มขึ้นนะตัวที่คุณม่อนบอกว่า
อืม
up start คือขึ้นมาแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะพี่
แล้วจะขึ้นต่อเราก็ดูแจ๊สมันยังไม่จบนะฮะ
อืม
มันก็ไปยืนรอเหมือนกันเพราะกลุ่มสื่อสารเนี่ยตอนนี้เริ่มที่จะหมดข่าวเล่นแล้วนะ
ค่ะ
ไม่รู้จะเอาอะไรข่าวอะไรมาเล่นแล้วเนื่องจากว่า
ค่ะ
ใกล้ๆวันที่21แล้วอีกอาทิตย์เดียวแจ๊สจะจ่ายตังค์ไม่จ่ายตังค์แต่แจ๊สจ่ายหรือไม่จ่ายตังค์เรื่องก็จบนะมันก็อยู่ท่อนท้ายละนะที่มันจะจบละนะครับ
ค่ะ เออ ค่ะ
เราก็จะเห็นวันนี้อย่างแรงขายออกมาที่แนวรับของ Advance ที่ 175.5 เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมาก
อืม
นะครับเราต้องกลับไปดูนะฮะแล้วก็ เราก็ไปดูว่า Advance ก่อนนั้นมันเป็นหัวไหมถ้ามันเป็นหัวเราก็ต้องระมัดระวังนะครับ
ค่ะอืม
อันนี้ต้องดูนะเพราะฉะนั้น Advance ก็อย่าหลุด 175.5 แล้วกันนะครับต้องปิดนะครับ แต่แล้วถ้า volume มันมากนะก็ถือว่ามันจะหลุดนะครับ
167 อ๋อ
อันนี้เมื่อภาพรวมตลาดมันยังเป็น sentiment ยังเป็นบวกอยู่แบบนี้นะครับ
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นหุ้นมันก็จะยังไม่ลงเลย แต่เราก็จะรู้ว่าเราไม่ซื้อ
อืม
Advance ละนึกออกไหมครับ
ค่ะ
หรือเรามีอยู่เราจะแบ่งขายไหมอะไรทำนองนี้
อ่า
นะครับ
อ่าค่ะค่ะ ทีนี้
ต่อไปเนี่ยถ้าคนมีความรู้นะคุณม่อนตลาดมันจะเป็นธรรมชาติขึ้น
แจ๊บ ค่ะค่ะมีแบบทางเข้าทางออก
คือไม่ต้องมาแบบว่ามาแห่ตามกันใช้
อืมอืม
ไลน์ตามกันนะฮะ
ก็รอก่อน
ออกสื่อตามกันพอออกตามสื่อตามกันไม่ถึงออเดอร์มันไปกระจุกกันพร้อมกันหุ้นก็ขึ้นแบบไม่ธรรมชาติ
อ่า อ่ามันก็ดันได้เออ
ใช่ไหมครับ ใช่แต่ถ้ามันลักษณะ
เขาเรียกปล่อยข่าวอืม
ใช่ใช่ แต่ถ้าทุกคนมีความรู้เนี่ยหุ้นตลาดมันจะเป็นธรรมชาติขึ้นนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือส่วนที่เราพยายามทำอยู่นะครับ
อ่ะ ทีนี้การแนะนำหุ้น commodity ที่พี่แนะนำแล้วก็คุณประเดิมภพแนะนำคือ PSL ใช่ไหมฮะแล้วตัวอื่นๆอย่างเช่น TTA จุฑาอะไรเงี้ยมันอยู่ในกลุ่ม RCL เงี้ย ทำไมพวกนั้นพวกพี่ไม่แนะนำ
อันนี้เราต้องบอกว่าถ้าเป็น
ค่ะ
TTA นะ TTA เนี่ยมันจะไม่เกี่ยวข้องกับTTA
ค่ะ
เดิมกับ Precious น่ะเหมือนกันเลย แต่ TTA เนี่ย
อ่าใช่กลุ่มเลย
ได้เป็น holding company เพราะฉะนั้นในกลุ่มที่เป็นเดินเรือเนี่ยที่เป็น
ค่ะ
commodity ของเขาเนี่ยนะมันก็เหลืออยู่ประมาณสัก
ค่ะ
30%
อ่า
เพราะฉะนั้นนักวิเคราะห์ก็จะไม่ได้ไปพูดถึงมัน
ค่ะอ๋อ
มากนะก็ไม่รู้จะแนะนำอะไร ไม่แนะนำอะไรเป็นเรือขุดเจาะก็ไปกับน้ำมันน้ำมันก็ไม่ดีถูกไหมครับส่วนขุดเจาะน้ำมันมันก็จะไม่ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีธุรกิจถ่านหินก็ไม่ดีนะฮะ
ค่ะ
ปุ๋ยก็ไม่ดี มันก็ไม่มีอะไรดีเลยใน
ค่ะ
TTA เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีใครพูดถึงเท่าไหร่
และจุฑาล่ะ
จุฑาเนี่ยมันเป็นเรือขนส่งน้ำมัน จุฑานาวี
อ๋อ
เป็นเรือขนส่งน้ำมัน
อืมอืมค่ะ
นะครับ มันก็ไม่เกี่ยวกันก็แต่มันก็เป็น commodity ถูกไหมครับ เป็นเรือขน
อืม
commodity ถ้าคาดว่า commodity จะขึ้นมันก็เลยขึ้น
ค่ะ
นะครับ แต่ RCL เนี่ยเป็นเรือที่
อ๋อ
ทุกสินค้าเรียกว่า finish good
ค่ะ
คือสินค้าสำเร็จรูปนั้นถ้าคาดการณ์ว่ายุโรปจะดีจะมีตังซื้อของขึ้นมาเนี่ยเพราะฉะนั้นจุฑาเนี่ยไอตัวของ RCL จะขึ้นได้นะ เพราะมันเป็นเรือตู้นะฮะ
เออ ค่ะเรือตู้
คือรับขนส่งตู้คอนเทนเนอร์คำว่าตู้คือตู้คอนเทนเนอร์นะฮะ
คอนเทนเนอร์เออ ค่ะ
แต่ส่วนไอ้ PSL เนี่ยไม่ถึงว่า คุณมีมันสำปะหลังคุณเทกองเข้าไปในเรือเลยถูกไหมฮะไม่ได้ใส่ตู้คอนืเทนเนอร์
อ ม อืมอืมอืม
แยกเป็นเรือเทกองนะครับ
อืม
เราก็แยกได้แล้วว่า จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเศรษฐกิจในยุโรปผู้ซื้อดีนะครับ ก็จะซื้อสินค้าสำเร็จรูปจากประเทศที่อะไรนะครับ
ค่ะ
ที่ผลิตสินค้าเพื่อการส่งออกนะฮะเพราะฉะนั้นไอการขนส่งทางเรือเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะดีขึ้นนะครับคือค่าระวางเรือมันจะดีขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
เราแยกประเภทให้ออกนะฮะ
อืม ก็เลยแนะนำ PSL เป็นเรือเทกอง
ใช่เป็นเรือเทกองเพราะว่าเราตีเรามาที่ commodity
อ๋อค่ะ
นะครับแล้วเราบอกว่า มันไม่ได้บอกเพราะมันเป็นการเก็งกำไรมันไม่ถึงว่าถ
ค่ะพีู่
กหรือผิดเนี่ยไม่รู้ แต่ค่าระวางเรือมันเป็น
อืม
bottom แล้วมันกำลังวิ่งขึ้นก็เป็นการเข้ามาเล่นเป็นการเก็งกำไรแต่การฟื้นตัวของยุโรปเนี่ยที่จะทำให้
ค่ะ
RCL ดีหรือเปล่าเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องตามมาหลังมาทีหลังถูกไหมฮะ
อ๋อเหรอไอ
มันยังไม่ได้เกิดขึ้นตอนนี้เพราะว่าการ bottom ของ EU เนี่ยมันยังไม่ได้แสดงอาการกับการเติบโตของเศรษฐกิจของ EU ที่เกิดขึ้นตอนนี้ นะครับแต่ก็คาดว่ามันอาจจะเกิดขึ้นตามมา
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นก็ผมคิดว่าก็ยังไม่มีใครที่จะพูดถึง RCL มากมายนักนะครับ
อ๋อก็เลยรอไปก่อนรอให้เศรษฐกิจ
ใช่
แล้วมาแนะนำ
ใช่
P Shipping ในกลุ่มที่เป็น lead เลย
ใช่
lead กลุ่มเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ถ้าพูดถึง RCL เราจะพูดถึงว่าการวิเคราะห์ในเชิงของพื้นฐาน
ค่ะค่ะ
ของเศรษฐกิจว่าจะมองว่าดีนะครับแต่ถ้ามองเรื่องของ
อืมอืม ค่ะ
commodity พูดถึงว่าการเก็งกำไรอ่ะ
ค่ะ
คาดว่าจะมีการเก็งกำไรในหุ้น commodity
อืมอืมอืม
ถูกไหมครับ มันไม่ใช่พูดถึงการลงทุนนะฮะมันพูดคนละแบบเลย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เมื่อ เงินที่เข้ามาลงทุนของเราเนี่ยมันไม่ใช่เงินที่เข้ามาลงทุนอยู่แล้วมันเป็นเงินที่เข้ามาเก็งกำไร เพราะฉะนั้นเวลานักวิเคราะห์จะหาหุ้นให้กับนักลงทุนเนี่ยก็จะหาหุ้นไปออกเป็นแนวเก็งกำไรมากกว่า
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะอ่ะเลยแนะนำตัวนี้ทีนี้อีกตัวหนึ่งนะคะพี่นิพนธ์ไหนๆก็เราก็คุยเรื่องเทคนิคกันแป๊บหนึ่งกันแล้วกันที่มันเข้ามาใน
นะครับ
most active วันนี้เลยนะคะนั่นก็คือหุ้นซูเปอร์
ครับ นะฮะ
นั่นแหละนั่นแหละตัวนี้แหละพี่มันมา 5%เลยเมื่อเช้า เทคนิคมัน positive
เรา ไม่รู้หรอกแต่เรารู้ว่าเขาได้อยู่ในเรื่อง ของพลังงานทางเลือก
อ่าใช่ค่ะ
เขาจะมีเรื่องราวของเขาอะนะครับเราก็ดูได้แค่ทางเทคนิคแหละนะครับว่าทางเทคนิคเนี่ยเขาทำอะไรไปบ้างก็ยังเป็นแนวโน้มลงอยู่นะฮะ
ค่ะ อ้าวแล้วมันบวกมาทำ
แต่ถ้าเรื่องเนี่ย เป็นแนวโน้มลงอยู่แต่เมื่อเช้าเราเห็นว่ามันมีข่าวมาเรื่องหนึ่ง
ใช่ใช่
คือเรื่องที่ เรื่องเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์
พลังงานทดแทน
ที่มันมีการอนุมัติเพิ่มออกมานะฮะจากที่มันติดล็อก เพราะฉะนั้นพอข่าวออกมามันก็เล่นวันเดียวแล้วมันก็จบนะฮะ
อ๋อแต่ตามไม่ได้ใช่ไหมฮะตัวนี้
แต่ไม่ได้ฮะมันก็เพราะมันมามีข่าวเมื่อเช้านี่ฮะ
อ๋อ
แล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ขายไปแล้วก็ชนแนวต้านพอดีนะครับ
อ๋อไม่ต้องไปวิ่งตามเขาบอกจะ3
แนวต้านของ
บาทจะ10 บาทอะไรก็ไม่ใช่แล้วนะ
เออ คือมันไม่ถ้าจะ3 บาทมันควรจะบอกแถว2 บาทนะ
อืม
ไม่ใช่จะบาท22นิสัยของหุ้นพวกนี้นะ
เขาบอกถือยาวได้5 บาทเนี่ยเคยได้ยินมานะ
ก็เหมือนกันหุ้นตัวซูเปอร์เนี่ยเดิมก็เป็นซูเปอร์บ็อกนะฮะ
เออ
ก็คือทำพวกคนละคนกับธุรกิจอันนี้เลยแล้วสุดท้ายก็หันไปทำพลังงานทางเลือกนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ขณะนี้มันก็เหมือนกันว่าเขาก็เริ่มมีรายได้เริ่มเข้ามาใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะพี่
แล้วหุ้นมันก็ลงมาตลอดตั้งแต่รายได้มันเข้ามาจะ2.40 บาทนะฮะ
อืม
มันก็ลงลงลงมาจนถึงวันนี้มันก็ยัง ยัง
ยังไม่ดูดี
มันก็ ยังไม่ผ่านเลยยังไม่ผ่านเนี่ยแต่ถ้ามันผ่านบาทที่บวกไปอะไรเงี้ยนะครับ
ซูเปอร์
คือหุ้นถ้าเราสังเกตดูดีว่าหุ้นถ้ามันจะขึ้นโดยพื้นฐานเนี่ยมันจะไม่บอกใครหรอกนะฮะมันจะขึ้นของมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วคนก็จะมาคิดกันเอง
อ๋อ แต่ไอ้หุ้น
จะไม่มีข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์นะครับ
อืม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 
ถ้ามีข่าวยังก็จะเป็นหุ้นเก็งกำไรอยู่โดยหลักง่ายๆทฤษฎีผลประโยชน์ก็คือถ้าดีเนี่ย
อ๋อ
ถ้าสมมติมันดีนะครับ เขาคงไม่เอาหุ้นมาให้เราหรอกเขาไม่มาชวนเราหรอกถูกไหม
แหมมันก็
แสดงว่า คือเราต้องดูลักษณะของหุ้นนะฮะ
อ๋อเหรอ
ถ้าเป็นหุ้นพื้นฐานเนี่ยก็มันสามารถที่วิเคราะห์ได้แล้วก็มันไม่มีใครเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ใช่ไหมครับอย่างแบงก์เทพเนี่ยเราไปหาผู้ถือหุ้นรายใหญ่มีไหมครับ
ค่ะค่ะ ไม่มีอ่ะ
หาคนถือเกิน 3% มันยังไม่มีเลยถูกไหมครับ
อืมอืมค่ะ
แบบนี้มันก็คือมันจะเกิดจากการคาดการณ์จากการวิเคราะห์ในภาพรวมที่เรียกว่า top down เนี่ย มันก็จะออกพร้อมๆกันผลประโยชน์มันก็เป็นของทุกคนถูกไหมครับถ้ามันขึ้นคือกำไรของแบงก์ขึ้นมามันก็จะขึ้นแต่หุ้นอย่างเงี้ยมันเป็นหุ้นที่มันอยู่ไม่ได้อยู่ในมือของ
ค่ะ ค่ะค่ะ อืม
กระจายนะครับมันไม่ได้กระจายอยู่ในกลุ่มทั่วไปมันจะเป็นหุ้นที่อยู่ในมือเจ้าอยู่อ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาจะมาบอกเราทำไมอ่ะ
เหรอ
ใช่ไหมครับถ้าดีก็เก็บไว้เองสิ
เหรอ
เราต้องคิดอย่างนั้นนะ
เออ
ถ้าดีเขาจะบอกเราทำไมล่ะ
เออเออ
เพราะฉะนั้นปัญหาของการลงทุนถ้าเราไม่สามารถแยกหุ้นได้ว่าอะไรเป็นหุ้นพื้นฐานอะไรเป็นหุ้นเก็งกำไรอะไรเป็นหุ้นแบบ
ค่ะ
หุ้นเอ็กอะนะมันก็จะมี
ค่ะ
ปัญหาการของกลยุทธ์ในการเข้าไปเล่นนะ
อื
เพราะฉะนั้นเรารู้เลยหุ้นตัวไหนมีข่าวขายหุ้นไหนมีข่าวซื้อมันคนละเรื่องเลย
ม เหรอ
นะครับ
อืมค่ะค่ะอ๋อแล้วซูเปอร์ก็ถึงแนวต้านแล้วใช่ไหมฮะ
ถึงแนวต้านนะฮะ
แต่ถ้าเจ้าเขาจะลากอ่ะ
เล่นไปก็ต้องเล่นไปตามเทคนิคไปนะฮะแต่สัญญาณเนี่ยเป็นสัญญาณดีนะ
ค่ะค่ะ สัญญาณอะไรอ่ะ
เพียงแต่ว่าผมตีนิดนึงว่าวันนี้สัญญาณทางเทคนิคมันดูดีนะครับ
โอ้คิด อะไรเทคนิคตรงไหนดีพี่ตัวไหนที่พี่ว่าดี
มันดูดีสัญญาณเทคนิควันนี้ มันก็เป็นสัญญาณซื้อมานะครับแล้วก็มันเป็นกำลังที่จะขึ้นไป เป็นลักษณะของหุ้นที่นะครับ
อืมอืม
ผมดูนิดนึงนะครับ เป็นลักษณะของหุ้นที่ลงมาที่ต่ำแล้วกำลังจะกลับเป็นขาขึ้นใหม่
อ๋อ
ต้องเรียนแบบนี้นะครับ
โอ้โอ้
อันนี้ถ้าเป็นหุ้นพื้นฐานเนี่ยโดยไม่มีข่าวออกมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะยืนยัน
ต่ำ
confirm ให้ได้เลยว่ามันใช่นะฮะ
อ๋อ อันนี้ต้อง
อันนี้หุ้นตัวนี้จะมีข่าวตลอดเลยนะฮะเป็นข่าวตลอด
ใช่ใช่เห็นมีข่าวตลอดเลยพอข่าวปุ๊บขึ้นปั๊บแล้วก็ถอย
มีข่าวแล้วขึ้นพอหมดข่าวแล้วก็ลงนะฮะ
เออ
เป็นลักษณะอย่างนี้ตลอดนะฮะ
อืมอืม
แต่เทคนิคมันดูดีนะครับมันดูดีว่าบริเวณแถว1 บาทถึงบาท 20นะเป็นบริเวณ bottom เป็นบริเวณที่เขาเรียก accumulate นะฮะ คือการสะสมหุ้น
สะสมหุ้น ค่ะ
นะฮะใช่
อืมแต่ว่ามันจะไปได้ขนาดไหนก็แล้วแต่เจ้าเขาจะลากอะ
อันในเรื่องหนึ่งในอีกเรื่องหนึ่งนะฮะคงเป็นเรื่องอนาคตยาวๆนะฮะ
เออ อันนี้โอเคมันต่ำ
ยังไม่เปลี่ยนเป็นขาขึ้นเลยนะยังเป็นขาลง
ยังอยู่ในกรอบขาลงถ้าใครจะเทรด่เนาะ
แต ถ้าพรุ่งนี้ขึ้นต่อหรือนี้ขึ้นต่อยาวๆเลยอย่างเงี้ยนะก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นขาขึ้น
อื ม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อหุ้นตัวนี้เราก็บอกว่าอ่ะซื้อวันนี้ก็ได้เสี่ยงดูว่ามันจะเปลี่ยนขาไหม
ค่ะค่ะ
เราก็แค่บาท26เราก็ซื้อไปแต่ถ้าพรุ่งนี้มันไม่ขึ้นก็แสดงว่าเราก็ต้องขายทิ้งเหมือนเดิมอีก
อืม
แสดงว่ามันก็ไม่ใช่เพราะถ้ามันจะเป็นขาขึ้นอย่างที่พูดกันจริงๆว่าจะไป2บาท3บาท10บาท20เลยก็แล้วแต่นะ พรุ่งนี้มันต้องขึ้นต่อไปต่อเนื่อง
สัก
7-8 วันเลย
สองสามวันติดติดกันไป
ใช่มันจะขึ้นต่อเนื่องไปเลยแล้ววอลุ่มก็จะขึ้นตามไปเรื่อยๆ
อืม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 
นะฮะ
ค่ะอ่ะ
ซึ่งขณะนี้ต้องเรียนคุณม่อนนิดนึงว่าหุ้นใหญ่มันขึ้นมาแล้วค่อนข้างที่จะเต็
ค่ะ เต็มแม็ก
มไม่ถึงว่าขึ้นมาเดือนครึ่งเนี่ยนะตั้งแต่วันที่11มกราคมจนถึงตอนเนี้ย นะครับก็ขึ้นมา
ค่ะ
มกรากุมภามีนาก็ขึ้นมาประมาณ2เดือนเนี่ยหุ้นใหญ่ได้หลายตัวเนี่ยมันขึ้นมาค่อนข้างที่จะอิ่ม
อืมอืมค่ะ
นะครับก็จะมีหุ้นแถว2หุ้นเก็งกำไรก็จะเริ่มตามขึ้นมา
อืม
นะครับพอขึ้นมาก็จะเราจะเห็นว่าแจ๊สทรูอะไรก็เริ่มอืดใช่ไหมฮะ ก็จะต่อไปก็จะเป็นขบวนการของหุ้นเล็กเนี่ยนะฮะซูเปอร์ก็จัดอยู่ในหุ้นราคาเล็กใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีหลายตัว PSL ก็เป็นหุ้นขนาดเล็กนะครับ
ค่ะ
มีหลายๆตัวนะครับเพื่อวิทยา UEA มันก็มีเริ่มมี volume อะไรเข้ามาเป็นหุ้นขนาดเล็กที่จะเข้ามา
อืมอืมอืม ค่ะค่ะ
ที่เรียนพูดเนี่ยไม่ถึงว่าไม่ใช่ไปแนะนำให้ซื้อนะครับ
แต่เล่าให้ฟัง
พูดให้ฟังว่าระบบของตลาดเราอ่ะพอหุ้นใหญ่มันอิ่มนะตลาดเราเป็นตลาดของการเก็งกำไรค่อนข้างที่จะสูงมาก
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็เล่นไม่เลิกอ่ะนึกออกไหมฮะ คือไม่ถึงว่าไม่คิดก็ลงอ่ะอย่ามายืนอยู่อย่ามาพักไม่ชอบนะฮะ
อืม ค่ะ
ชอบที่จะแบบว่าเล่นแบบ ได้เสียนะฮะ
ค่ะค่ะ
อันนี้พอหุ้นใหญ่เต็ม เลิกหุ้นกลางเต็มก็หาหุ้นเล็กเล่น
อาค่ะ
เข้าใจไหมฮะก็จะเป็นลักษณะนี้ก็อย่าไปจริงจังอะไรกับมันว่ามันเป็นธรรมชาติของตลาดหุ้นบ้านเราขนาดในหุ้นขนาดเล็กมันกำลังจะมา
เอออืมอืมอืม
นะครับ ที่ผมก็เรียนในรายการมาหลายครั้งว่าหุ้นใหญ่ยังไม่ต้องไปซื้อแล้วนะ
ค่ะค่ะ
เพราะมันเต็มอิ่มนะครับตอนนี้เป็นลักษณะของหุ้นกลางแล้วนะทูแจ๊สมาใช่ไหม
อืม ค่ะ True Jazz
ทูก็มาแบบ 5 บาทกว่าตึ๊ดๆขึ้นมา8 บาทก็ขึ้นมาเยอะใช่ไหมครับ
8 บาท อืม
ขึ้นมาเร็วด้วยอิ่มไปก่อนตอนนี้ก็
ค่ะ
หุ้นตัวเล็กยังไม่ได้ขึ้นนี่นะครับ
อืมอืม
เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นกันนะครับ
เดี๋ยววิธีการหาหุ้นตัวเล็กนี่ต้องหาจาก
ก็
Top Gainer เหรอฮะพี่
ต้องดู pattern ก่อนนะฮะว่าเป็น
เอ้ยยะ
bottom หรือเปล่านะฮะ
มีตัวไหน ceiling ด้วย50 ตัว
หรือว่าหุ้นเล็กเนี่ยผมดูหุ้นเล็กที่มีพื้นฐานซูเปอร์เนี่ยต้องถือว่าเป็นหุ้นเล็กที่ไม่ใช่หุ้นปั่นนะ
ค่ะ
ต้องเข้าใจก่อนนะครับเพราะมีธุรกิจเขามีธุรกิจจริงนะฮะก็ถือว่าเป็นหุ้นเก็งกำไรตามภาพข่าวรวมนะฮะเป็นภาพใหญ่นะฮะ
หุ้นเยอะหุ้นจำนวนเยอะ ค่ะ
ก็ต้องดูว่าอันที่หนึ่งเขาสร้างตูดไปยัง
อืม
แล้วก็ เขาขึ้นมาเท่าไหร่แล้วนะฮะแล้วก็เขากำลังจะขึ้นต่อไปเพราะลักษณะของการขึ้นหุ้นเล็กเนี่ยจะขึ้น
ค่ะ
สมมุติเราบอกว่าไอ้หุ้นพื้นฐานที่ขึ้นมากที่สุดคือสผ.
มันขึ้นมา
อืม
80% นะฮะ เพราะนั้นมันก็จะมีหุ้นเล็กบางตัวที่มันขึ้น 200% เพราะมันต้องขึ้นมากกว่าใช่ไหมครับ
ค่ะ อืมค่ะ
มันจะมีบางตัวนะครับแต่หุ้นพื้นฐานทั่วไปก็ขึ้นประมาณสักอย่างแบงก์เทพนะครับ K-Bank พวกนี้ก็ขึ้นมาประมาณสัก 20-25%
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นหุ้นเก็งกำไรมันก็คงขึ้นประมาณสัก 40 นะฮะแต่ถ้าเป็นหุ้นตัวเล็กๆอ่ะนะฮะมันก็อาจจะขึ้นได้
ค่ะ
100% นะครับ
อื ม
เราก็มาดูว่าอ้าวถ้าอย่างนั้น ตัวของ ผมยกตัวอย่างซูเปอร์แล้วกันนะฮะ
ค่ะ
มันขึ้นมาจากประมาณต่ำกว่าบาทแถว90 ตังค์95 ตังค์ถ้ามันขึ้น
ค่ะ
100% มันก็ขึ้นไปได้นะประมาณบาท 50 บาท
ค่ะ
60 ซึ่งไม่เรื่องปกติ ไม่เรื่องผิดปกตินะครับเพราะมันเป็นหุ้นเล็กไงถูกไหมครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
มันก็จะมีเบต้าของการขึ้นในค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมไม่ได้เชียร์ให้ซื้อซูเปอร์นะครับ
ค่ะ ให้แน่พูดได้ถึง
เรา จะคุยเรื่องซูเปอร์เนี่ยเราคุยกันหลังไมค์แต่ถ้าจะคุยออกสื่อเนี่ยผมจะไม่คุยกับหุ้นตัวเล็กๆนะครับ
ค่ะค่ะอืมนั่นแหละแล้วก็อธิบาย
ไม่อยากให้ไปติดกันนะฮะเพราะความเชื่อเนี่ย ของการแนะนำการลงทุนเนี่ย นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะติดกับนักวิเคราะห์หรือว่าผู้แนะนำการลงทุนนะฮะบางคนแล้วก็พอพูดอะไรก็เชื่อหมดเลย
ค่ะ อืม
นะครับโดยที่การออกสื่อต้องระมัดระวังอย่างมากนะครับ
ค่ะ
ต้องระมัดระวังนะฮะ
อืม ค่ะ
ส่วนหุ้นตัวใหญ่เนี่ยทำไมผมพูดเพราะว่ามันจะมี research cover อยู่แล้วนะครับเกือบครบทุกตัว
อา ค่ะค่ะ
นะครับโดยในแง่ของการ ออกสื่อนะครับก็จะมี เรียนคุณป้องฟังนะครับก็จะมีคนที่ออกสื่อจะมีคนอยู่3กลุ่มนะ
ค่ะ
กลุ่มแรกก็เรียกนักวิเคราะห์ประเภทกเนี่ยก็จะแยกเป็น2กลุ่มอีกคือพวกที่เป็นนักเทคนิคนักแล้วก็นักพื้นฐานแล้วก็จะมีบางคนที่เป็นทั้งเทคนิคและพื้นฐาน
ค่ะ
แล้วก็มีบางคนที่เป็นเฉพาะหุ้นแล้วบางคนก็เป็น derivative พวกนี้เขาก็จะ
อืม ค่ะ
แนะนำต่อทั้งหมดนะครับอันนี้ก็ต้องไปเช็คดูว่าใครเขามีใบอนุญาตอะไรนะฮะ
อืม อืม
ส่วนกลุ่ม2เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ ถ้าว่ากลุ่ม2กลุ่ม3นี้แล้วกันก็จะตอบคำถามหุ้นเนี่ยเป็นรายตัวเนี่ยไม่ได้
อา
แต่แนะนำได้อย่างผมแนะนำหุ้นได้ว่าวันนี้แนะนำให้ซื้อ IRPC นะ บริษัทผมก็จะมี research ออกมาอะไรทำนองเนี้ยนะครับอันนี้เราก็จะแนะนำได้ทำนองเนี้ยนะครับมันอยู่ที่ว่าเขาถูกจัดอยู่ในประเภทไหนของการออกสื่อนะ
ซัปพอร์ต อืม อืม แล้วพี่ไปสอบใบอนุญาตหรือยัง
คือกลต.เขาจะพูด ผมมีใบอนุญาตแนะนำครบ
ไปสอบเปล่าเขาให้ไปสอบ
นะครับแล้วผมก็รู้ว่าผมแนะนำได้แค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้น
<laughs>
ถ้าคุณม่อนเนี่ยเขาบอกว่าห้ามผมตอบคำถามเรื่องกับพูดเนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะ
ผมไม่ได้สนใจ ประกาศกลต.ผมก็จะดูว่าเรามีบทวิเคราะห์อยู่ไหมถ้ามีผมก็จะตอบ
ค่ะ อา
ถูกไหมครับ
ค่ะ
เขาถือว่าผมแนะนำไง
อืม
นะครับการตอบคำถามผู้รายตัวถ้าเรามีรีเสิร์ชอยู่เราก็จะตอบจะทำไม
อืม
ถูกไหมครับเพราะถือว่าเราแนะนำไงฮะ
ค่ะ ค่ะ
คุยว่าเราแนะนำไหมฮะเราแนะนำตาม research ที่มีอยู่นะครับ
อืม ค่ะอ่ะ
ผมไม่ทราบเขาตีความยังไงแต่ผมก็ตีความกับผมแบบนี้แต่ผมก็แนะนำแบบนี้ว่าคุณม่อนถามหุ้นอะไรผมก็ดูว่ามันมี research ไหม
ค่ะค่ะ
ถ้ามีผมก็แนะนำผมก็ไม่สนใจกลตนะครับแต่ตอนนี้กลตพยายามควบคุมนะฮะ
ค่ะ
ควบคุมผมถามคุณม่อนตรงๆนะ
อือฮึ
ใบอนุญาตต้องสอบเหรอ ความเก่งต้องสอบด้วยไหม
สอง
การมีวินัยการเป็นคนมีจรรยาบรรณมันต้องสอบไหมฮะ
มันก็มีแบบ
คุณม่อนผมแนะนำการลงทุนมา7-8 ปีคุณม่อนเนี่ยนะครับผมมีวินัยไหมครับผมอยู่ในกรอบไหมครับผมเคยพาคนไปตายไหมครับ
ค่ะค่ะ อืม
ผมยืนยันในสิ่งนั้นไหมว่าทำไมต้องมีกรอบมาควบคุมผมแค่ไม่ได้มีไลเซนส์ของนักวิเคราะห์
ค่ะ
ทำไมก็ผมไม่อยากมีไง
อ่า
ถูกไหมครับ
ค่ะ
เขาควรจะเอามาให้ผมไง คือถ้าประเทศจะเจริญก็ต้องดูว่าใครเขาทำงานมาเขามี record มาแล้วทุกอย่างเขาก็แนะนำการลงทุนมาถูกไม่ใช่มาบังคับว่าเฮ้ยเขาต้องไปสอบเป็นอะไรนะครับอยู่ในสมาคมหลักทรัพย์ถึงจะวิเคราะห์ได้
อื ม ค่ะ
ประเทศมันไม่เจริญไงถูกไหมครับ แต่เราก็เมื่ออยู่ในภายใต้กฎเขาเราก็ทำตามกฎเขาเท่าที่เราตีความไง
ค่ะ
ถูกไหมครับเราก็ไม่เคยมีปัญหากับกลต
อืม อืม
นะครับแต่มีคนนอกๆเลยที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มของบริษัทหลักทรัพย์จะแนะนำอะไรก็ได้
ฮะ
ผ่านไลน์ก็ได้ผ่านเฟซบุ๊กก็ได้กลตก็ไม่เคยไปดู
อ๋อเออเออ
ทำไมไม่ไปคุมคนพวกนั้น
เออเออมาคุมบุคคล
นะครับ สองก็คือว่าคนที่เขามีความสามารถเนี่ย นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้มีพฤติกรรมที่มาปั่นหุ้นผ่านสื่อเนี่ยคุณควรใช้ใบอนุญาตเขาหรือเป็นข้อยกเว้นพิเศษ เพราะมันจะได้พัฒนาเราต้องการไปช่วยคนอีกเยอะแยะไปหมด
อืม
นะครับอย่างผมเนี่ยอยากจะไปช่วยคนทั้งประเทศเลยคนต่างจังหวัดให้เขารู้เรื่องการลงทุนในตลาดหุ้นแต่ก็มีกฎมาคุมว่าเฮ้ยผมพูดบางอย่างไม่ได้ทำอะไรไม่ได้มันแฟร์ไหมครับเราคุยกันมาหลายเทปแล้วคุณม่อนผมมีความรู้ไหมครับ
ค่ะ อืมอ่ะลง ค่ะ แฟร์ มีพี่มี
มีแล้วทำไมไม่เอาใบอนุญาตมาให้ผมล่ะทำไมต้องให้ผมไปสอบล่ะ
โอ้ยมันเป็นกฎกติกามารยาทเขา ก็เหมือนกฎหมายรัฐธรรมนูญนี่แหละ
ก็แสดงว่าเขา ไม่มีความรู้ตัวกลตเองเขาไม่มีความรู้ที่จะแม้กระทั่งที่จะไปแยกว่าใครเนี่ยควรจะให้หรือไม่ให้
อืม ค่ะ
เขาก็ดูจากกฎว่าใครสอบได้ก็ได้
นั่นแหละนั่นแหละน่ะ
คนสอบได้นึกเก่งเหรอคนสอบได้มันอาจจะเรียนเก่ง
มาตรฐานมาตรฐาน
ใช่
เออพี่หุ้นที่ให้เมื่อวันศุกร์อะไรนะ GPSC อ่ะเป็นไงบ้างอ่ะ
ยังอยู่เนี่ยฮะคุณมา 26
ยังอยู่ยังอยู่โอ้ย GPSC
26อยู่นะยังอยู่นะ
โอ
ยังอยู่นะครับยังดีอยู่นะ
้ ดีดีดีเท่าเดิมเท่าเดิม
ซึ่งหุ้นตัวนี้ผมบอกแล้วว่ามันค่อนข้างที่จะอืดนะฮะ
อืมอืมอืม
แต่มัน break new high มาแล้วมันก็จะอืดๆขึ้นไปของมันเรื่อยๆนะครับ
อ๋อ
มันจะขึ้นแบบอืดๆนะฮะ
ต้องถือไปเรื่อยๆเนี่ยเท่าจองนะเนี่ย ราคายืนเท่าจอง
คือเวลาจะซื้อหุ้นสักตัวหนึ่งต้องดูนิสัยมันนะฮะนิสัยตัวนี้มันค่อนข้างที่จะอืดนะครับ
ค่ะ เออ
แต่ก็ไม่ได้สร้างความเสียหายให้ใครนะครับ
ค่ะค่ะ
เวลาขึ้นก็ขึ้นตามตลาดลงก็ลงตามตลาดนะตอนนั้นพอเซ็ตลงมันก็จะลง
ค่ะ อืม
มันขึ้นทุกไหนไม่รู้มันก็จะลงด้วยนะครับอันนี้แต่ถ้าเซ็ตขึ้นมันก็จะขึ้น
ค่ะ
นะครับก็เป็นหุ้นที่สามารถที่จะลงทุนตาม
มีอีกตัวหนึ่งเนาะที่พี่ให้วันนั้นนะ PSCG ป่ะ
ครับ
PRC
ใช่มาด้วยกันก็วันนี้ดี
C P Star Petro
จาก Star Pito นะครับ
Refining SPRC ค่ะ
SPRC ก็ยังอยู่ในกรอบอยู่นะฮะ
อืมอืม
วันนี้ก็ขึ้นไป11บาท11บาท20นะครับตัวนี้ฝรั่งเล่นอยู่แล้วนะครับมี research cover
จอง 9 บาทตัวนี้อืมอืม
ใช่ก็กำลังจะขึ้นไปนะครับ
แล้ว ITD จบไหม
ใน research ฝรั่งให้13บาท 50 เดิมต่างชาติเนี่ย
อ๋อราคาพื้นฐาน
research ให้ไว้12บาท50แล้วก่อนที่จะขึ้นมาเหนือ10บาทเนี่ย ก็มีการเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนราคาจาก12บาท50เป็น13บาท50
อ๋อราคาจอง9 บาท
อันนั้นราคา
อืม
ใช่แต่ตอนนี้ที่เขาให้ ราคานะครับในตัวของการวิเคราะห์เชิงพื้นฐานนะฮะของโบรกเกอร์เนี่ยให้อยู่ที่นะครับ
13 บาท
13บาท 50ใช่
ค่ะค่ะ อืม
แต่ทางเทคนิคอ่ะมันก็อยู่ประมาณ12บาท50
ค่ะค่ะ แล้ว ITD ล่ะคะ ITD วันนี้ยืนนะ7 บาทพี่
ก็ยืนอยู่นะครับก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายอะไรนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะชัดว่าทำไมโครงการภาครัฐช้า
อ่า
ก็เลยต้องใช้มาตรา 44จำได้ไหมครับ
เออ IAA อะไรเหม็นปินบอก
ไปเรื่อง EIA เรื่องแบบกระทบสิ่งแวดล้อม
โอ้ กระทรวงทรัพยากรเป็นคนรับผิดชอบ
ใช่นะครับเพราะนั้นเนี่ยจะไปเว้นที่จะไปสร้างทางรถไฟต้องทำ
อืม
EIA 2 ปีคือมันก็โครงการมันก็เดินไม่ได้ในขณะที่
โอ้บ้า ใช่ใช่แต่กฎหมายก็คุมอย่างนั้นอ่ะ
เศรษฐกิจต้องการเงินฉีดเข้าไปอ่ะมันก็ช้า
ทางกระทรวงทรัพย์ไม่รู้จะทำยังไงทำตามกฎหมายไง
ใช่ เพราะว่าการทำ
เออ
EIA น่ะไม่ว่าจะทำโครงการไหนที่เราทำมันก็ผ่านทั้งนั้นแหละนะฮะแต่มันทำให้เสียเวลา
อืมอืม
นะครับกระบวนการของเรายืดเยื้อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็ใช้มาตรา 44 ก็จะมีคนออกมาโวยวายถูกไหมครับ
อืม
โวยวายไปเถอะนะครับ ผมเห็นด้วยทำไปเถอะนะครับ
อืมค่ะ อ่ะตลาดก็ปิดแล้วนะคะพี่ยืนสวยนะบวก10
ครับ
จุด
ก็ดีฮะยังดีอยู่แต่วอลุ่มน้อยก็เนี่ยอันนี้เรียกว่าการหลังสร้างหัว
วอลลุ่ม 20,000 สร้างหัวอืมใช่
ใช่ อย่าเพิ่มน้ำหนักการลงทุนนะครับอยากได้นะครับ
อืม อ่า อ่าฮะ
มันจะขึ้นไป 1,450 1,500 อย่าอยากได้นะครับ
อืมอืมค่ะ
เว้นแต่ว่ามันมีการ correction ปรับฐานที่จริงจัง
ตุ่ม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 
แล้วก็แสดงการตูดแล้วก็ค่อยเข้าไปซื้อใหม่
ตูดก็คือ
ค่อยเพิ่มน้ำหนัก
วอลลุ่มเยอะๆใช่ไหมตูดอะ
ตอนที่มันลงมาแล้ววอลุ่มมันหายไปเลย
ตอนนั้นอะ
ใช่ผมยกตัวอย่างว่ามันลงจาก
1,220
1,400 แล้วมันลงไป 1,350 แล้ววอลุ่มหายเลยเนี่ยมันแสดงการตูดถูกไหมครับ
อ๋อ
แล้วก็เข้าไปซื้อแต่เนี่ยการที่มันขึ้นมาทุกวันทุกวันเลยไม่ได้ปรับฐานเลยอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืม
อันนี้เราอยากเข้าไปซื้อ นะครับจะติดหุ้น
เออใช่ใช่รอให้มันย่อก่อนใช่ไหมฮะย่อให้เห็นตูดวอลลุ่มมันหมดไป
จะติด แต่ให้มันเยอะไป ถ้ารอไม่ได้นะก็เล่นรายตัวนะน้อยๆนะ
อืม ตอนนี้ก็ไม่มีตัวไหนแล้วมั้งหมดแล้วพี่
แทบจะยากแล้วล่ะ
ปูนใหญ่อย่างเงี้ยขึ้นมาแจ๊ส
ใช่
IRPC ปตท GC
ใช่
ที่ขึ้นมา IVL ฮะที่เห็นนะฮะ
ใช่ครับ
นี่แหละที่เห็น
ก็วันนี้ก็คงได้ความรู้เรื่องปิโตรเคมีไปนะฮะเรื่องของ
ค่ะเรื่องเรือ
เงินที่ไหลเข้ามาว่ามันเป็นเงินเอามาทำอะไรนะฮะ
ค่ะค่ะ
แล้วเราก็ต้อง กลับไปย้อนดูนะครับ
อืม
ว่า 1,400เนี่ยก็คือเราเนี่ยเป็นคนพูดนะครับว่ามันเป็น head and shoulder bottom ถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วมันก็มาถึงแล้วนะฮะไม่ได้ไม่ถึงว่าพอจบ head and shoulder bottom แล้วเนี่ยตามเป้าแล้วเนี่ยมันจะจบมันไม่ใช่มันต้องมีการ correction ก่อน
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นการจบ3นะฮะหรืออาจจะทำ4ไปแล้วแล้วก็เราจะทำ5 ตลาดก็แสดงอาการของการขึ้นจากรอบนี้ไปโดยที่วอลุ่มจะหายไปเรื่อยๆวอลุ่มจะไม่เห็น
อืมอืม
6-7 หมื่นล้าน
ค่ะ
40,000 ล้านเนี่ยแต่หุ้นขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับอันนี้ก็แสดงว่า
อืม
มันขึ้นเพื่อให้เราขายนะ
ค่ะ
ก็ต้องดูเป็นรายตัวนะครับ โอเคนะครับวันนี้นะครับ
อ่ะ ได้วันดี ขอบคุณมากนะคะพี่นิพนธ์ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะนั่นก็เป็นรายละเอียดของคุณนิพนธ์
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
สุวรรณประสิทธิ์นะคะทางด้านกรรมการผู้จัดการสถาบันการลงทุน QIQP บริษัทหลักทรัพย์ไอราจำกัดนะคะในวันนี้ก็ได้ความรู้นะคะเราฟังซ้ำไปซ้ำมานะคะมันก็ย้ำในหัวเราแล้วเราก็เข้าใจว่าอ๋อหัวกระตุนเป็นยังไงนะคุณผู้ชมตรงนี้แหละนะคะเราจะได้มีชีวิตในการเทรดของเรานะคะตื่นเช้ามาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดก่อนไปที่ไปทำธุรกิจทำอะไรเราก็ดูมันถึงตูดเราหรือยังเราก็เข้ามาเตรียมรอซื้อได้นะอะไรเงี้ยก็มีตัวที่เราจะติดตามนั่นเองนะคะก็ทำให้เราแบบสบายๆในการเทรดเราไม่ต้องว้ายตายแล้วหุ้นตกมาว้ายหุ้นขึ้นเพราะอะไรเงี้ยนะ <laughs> ไม่ต้องแล้วนะพอแล้วนะนั่นก็เป็นเรื่องราวของหัวกระตูดที่เราก็จะได้ เรียนรู้กันไปถ้านักลงทุนที่สนใจรายละเอียดหัวกระตูดเราก็ไป นะคะที่เบอร์ 0864902823 นี่แหละคุณนิพนธ์แกก็จะสอนทั้งวันเลยนะคะว่า 1 2 3 4 หัวหุ้นพื้นฐานเป็นยังไงหัวหุ้น X เป็นยังไงหัวหุ้นเก็งกำไรเป็นยังไง <laughs> ก็แยกกลุ่มอ่ะหัวแบบนั้นแบบนี้นะคะก็ ติดตามกันไปนะเราก็จะปรับกลยุทธ์ปรับข้อมูลการลงทุนไปเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนักลงทุนที่ได้ติดตามรายการนะคะสวัสดีค่ะ